ให้แม่
สวัสดีครับทุกๆคนครับผมวันนี้ผมจะมาทำเรื่องจังไรครับ ทำให้เซิร์ฟใน hon อ่ะ bug ครับ ในการออก item
3,200แผ่น
เฟบโบอาร์มครับโยนขึ้นไปตรงนี้ครับ มันจะขึ้นไป bug ค้างเลยครับ เอาไปแกล้งเพื่อนได้
กำลังจะวาง
เกมก็บอกกูปวดหัวเหมือนกัน
2,200หลอดเอาไปอีกแล้ว
เฮ้ย เอ้าช่วยหน่อย ไม่ช่วยกูลากมาด้วยนะเว้ยบอล
เอ้ย
<laughs>
ไม่ได้ ขายรองเท้าเอ้าขายได้แล้วเหรอ ซื้อได้แล้วนะพี่
ยังซื้อไม่ได้เลย
ได้แล้ว
เอ้า โยนไปเลยบอล
ได้แล้ว
โอ้โห <laughs> แล้วกูก็หลุดออกมา ทำเรื่อยๆครับ ถ้าทำเรื่อยๆมันจะไอ้นี่ติด โอ้โห
ขายได้
ตีแม่งเลย หลบไปไหนเรา บอลโยนระเบิดไปดิ เอ้ยต้องโยนระเบิดไปก่อนไม่ใช่หรอบอลทำโยนระเบิดเข้ามาตรงนี้
เออใช่แล้ว
อุ้ยเอ้ามาด้วย <laughs> เนื่องจังไรพาเพื่อนตายไว้ใจผมไหม อะไรอะไร จะทำไมครับทำไม โอ้แม่สองตัวหนึ่งกูยังไม่โดนเลย โดนละ ที
ไปได้ดิ
บอลมาดิไปไหนแล้วเอา
คือถ้าเปิดเป็นติดปัญญามาแล้ว เอ้า เดี๋ยวป้อม แค่ป้อม
โอ้ย เอาออกไปที อย่าลากอย่างนี้ดิ เอา
เอ้าแล้วก็มาตาย
เอ้ยโดนอีกได้ headshot เฉย รู้ได้ไงผมนิ่งก่อนแล้วกันครับ ยังไม่หมด
ตายเอ้า
แพ้ เอ้าหลบอีก เอาได้แล้วหนึ่งคน มาลากยาวครับจังหวะนี้ ได้แล้วครับ ไอเทมเซโฟไอเทมไซโคอาร์ม นะครับโดนอ่ะติดเหรอได้ไม่เป็นไร อุ้ย โอ้โหโดน headshot เลยกู บอลเดินระเบิดขึ้นนู่นก่อนเดี๋ยวระเบิดขึ้นนู่นก่อน
โยนมาสองรอบแล้ว
เอ้าเกิดยี่10 วิเลย
เอาไข่เอาแล้วปิดการเชื่อ
นี่ไงครับค้างยังเป็นที่เรียกนี่ครับผมจะเรียกว่าค้างฮะ
จะบักอย่างนี้แหละ
จะบั๊กอย่างนี้นะครับผมโยนเพื่อนไปปุ๊บค้างทันทีครับผม
เอาแล้วไปต่อ
แต่ ค้างเนี้ยเรายังพิมพ์แบบเพื่อนได้อยู่นะครับผม พิมพ์ได้อยู่นะครับผมพิมพ์ได้อยู่ครับผม
ไม่ได้
ดูว่านี่ครับพิมพ์ได้ผมค้างเลยครับบั๊กของเกมครับ เดว
เดี๋ยวจะ
แมปเดโวครับทำอย่างเงี้ย ค้างครับเพื่อนยังพูดได้อะไรได้ครับ
ได้ค้าง
เหี้ยค้าง เรื่องจังไรพวกกู
ไปเรียนงานก็ต้อง
เนี่ยจะค้างอย่างเงี้ย ยังไงก็ฝาก GM แก้ไขด้วยครับผมเล่นไม่สนุกเลยนะครับ นี่ครับสวัสดีครับ